นับ ต้องนับหนึ่งสองสามนานเลยนะ
ใช่นับหนึ่งถึงสิบเลยนะหนึ่งสอง
มันมีคนหน้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
วันจันทร์
แปด เก้า สิบ แล้วเราก็จะโมโหน้อยลงนะ
อ๋อแสดงว่ามันหยุดวันนี้
งอน
ตกลงไหม
แค่ถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็นับ
อ๋อหยุดวันนี้เขาก็ต้องมาตอนเช้า
หนึ่ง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 
แต่จะโมโหขึ้นอ่ะ
ไม่ไม่โมโหขึ้นหรอก พอนับหนึ่งสิบครั้งก็โมโหน้อยลงนะ
โมโหขึ้น แต่จะ ไม่จะเอาลมไม่ดีไม่น่ารักนะ
ใช่อารมณ์ไม่ดีไม่น่ารัก เพราะนั้นเราต้องหัดอารมณ์ดี คือนับหนึ่งถึงสิบนะคะ